ช่องของมิสเตอร์โย Farm นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เช้าๆแบบนี้นะครับผม พาท่านผู้ชมมาดูผลผลิตอีกอย่างหนึ่งครับ คือ ทุเรียนที่ผมได้ถ่ายทำไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผม มาดูอีกทีว่าวันนี้เป็น หลัง ฝนตกนะครับผมว่าจะเป็นแบบ ออกลูกออกดอกออกอะไรยังไงครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ติดตามช่องของมิสเตอร์โย Farm ไปนะครับผม ไปเลยครับ นี่เป็นสวนลำไยนะฮะ เราก็ปลูกทุเรียนแซมไปนะครับผมวันนี้ เดินขึ้นไปก่อนนะครับ ไปครับผมท่านผู้ชมครับ ไปครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้มาแล้วครับ มาถึงแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่นะครับผม นี่คือ ทุเรียนนะครับ อันนี้ต้นค่อนข้างใหญ่ละ นี่นะครับ นี่นะครับผมท่านผู้ชมครับ เราไปดูใกล้ๆเลยครับผม นี่นะครับผม ต้นทุเรียน ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับ ฝากนี้นะครับ ปีนี้นะครับ ผลผลิตหรือว่า ลูกกำลังออกนะครับผมนี่ครับ นี่เลยนะครับผม ปีนี้น่าจะออกเยอะนะครับ ปีนี้ เนื่องจากว่าน้ำ ฝนตกดีนะฮะ ดูนะครับกิ่งครับ มีทุกกิ่งก้านสาขาเลยครับนี่ครับ ลูกกำลังไม่ใหญ่มากนะครับผม นี่ก็จะออก ตามกิ่งเลยนะครับ เราข้ามไปดูฝั่งนู้นครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมพา เลาะมาครับ กิ่งค่อนข้างเปราะนะครับผม ทุเรียนต้องใช้ไม้ ค้ำยันไว้นิดนึงนะฮะ นี่ครับให้ผลผลิตตามกิ่งเลยนะครับผม นี่กำลังออกอีก ก็ต้องได้ค้ำอีกนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ครั้งที่แล้วนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ที่ผมถ่ายให้ไปในคลิปก่อนๆนู่นนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ออกมาอีกหนึ่งลูกนะครับผมท่านผู้ชมครับ ตามกิ่งเลยนะครับ ข้างบนอีกนะครับกำลังเล็กอยู่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ผมก็ถ่ายให้ดู นี่ครับผม กิ่งค่อนข้างเปราะนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ถ้าไม่ใช้ไม้ค้ำนะฮะ นี่เสียดายมากครับผม นี่ก็หักไปละเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แต่ก็ยังไม่เป็นไรนะครับเนี่ย นี่เป็นกิ่งตั้งนะครับนะครับ ด้านนี้ก็ ค้ำยันไว้ก่อนนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่เลยนะฮะ นี่ผลผลิตจาก1ต้นครับเมื่อปีที่แล้ว ที่ผมถ่ายให้ดูนะฮะ ที่ลูกใหญ่ๆนะครับลูกละประมาณ 4-5 โลนะครับ ปีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็กันแมลงไว้นิดนึง ครับใส่กาวใส่ กลิ่นของ ที่ไล่แมลงครับ นี่ก็ ออกดอก ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเยอะหน่อย <coughs> ปีนี้น่าจะดีนะครับผม นี่ครับ ออกลูกออกดอกครับ เยอะไปหมดเลยครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับทุเรียนจาก เชียงรายนะครับผม ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็สำหรับ ทุเรียนนี้จะปลูก ที่ดอยนะฮะ พื้นที่ ลาดเอียงนะครับผมนี่ครับต้องทำให้พื้น เป็นแบบเอาใบไม้มากลบนิดนึงครับเพราะว่า รักษาความชื้นไว้นะครับ ถ้าฝนตกมาก็ค่อนข้างจะมีความชื้นแต่ว่าถ้าฝนไม่ตก ร้อนมากเลยนะครับผมที่นี่ครับ จะแห้งแล้งนิดนึงครับ นี่ครับผมต้นทุเรียนนะครับ นี่ขนาดนี้อยู่นะครับ นี่ครับ ออกผล เรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ใส่ปุ๋ยใส่ ยาเป็นน้ำหมัก EM นะครับผมราดโคนเลยนะครับ นี่ครับราดโคนตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ น้ำหมัก EM ผสมน้ำนะครับผม นี่ครับ นี่ราดโคนใบ รอบๆใบเลยครับท่านผู้ชมสามารถทำได้ครับนำ เศษไม้เศษหญ้าเศษ ผักเศษฟางอะไรก็แล้วแต่เขาเอาไปหมัก ไว้นะครับ แล้วก็ราด น้ำ EM เลยนะครับผม อันนี้ก็ทำแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ นี่ครับให้ดูดน้ำขึ้นมา นี่ครับผม ก็ให้น้ำมันระเหยนี่แหละครับ นี่ ให้ความชุ่มชื้นแก่กิ่งก้านใบนะครับ นี่ครับ มันก็นี่เปียกหมดเลยนะครับนี่ครับ ข้างบนนี้นะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ ดูดขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนี่ทุเรียนเชียงรายนะครับ นี่ครับ ทุเรียนจากเชียงรายกำลังออก นะครับแต่ยังไม่ใหญ่เดี๋ยวตอนใหญ่ปีนี้ผมจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมฝากด้วยนะครับผม มาเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พาท่านผู้ชมมาดู ปุ๋ยหมักที่เอาไปใส่ทุเรียนนะครับผม น้ำหมักนะครับที่เอาไปราดโคนทุเรียนที่ทำให้ทุเรียนออกลูกออกผลมาขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ นี่ก็หมักเป็นกากผลไม้ครับผม ผลไม้ หลายๆชนิดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่กากน้ำตาลนะครับ ผลไม้ที่เหลือกินเหลือทิ้งเปลือกกล้วยอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาน้ำมันไปราดโคนทุเรียนนะครับผม ที่ทำให้ทุเรียนแบบ ออกลูกนี้นะครับ นี่ก็เป็นน้ำหมักนะครับผม กากน้ำตาลนี่ครับ มีหนอนมีอะไรก็ด้วยครับมีแมลง แล้วแต่นะครับผม นี่ครับ ไปดูอีกหางหนึ่งนะครับ นี่ก็กากน้ำตาลเหมือนกันนะครับ น้ำหมักกากน้ำตาลนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่มีไข่มีทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับน้ำหมัก สามารถเอาไปราดโคนทุเรียนนะครับผม นี่ครับเป็นสูตรของผมเองนะครับผม สามารถทำให้ทุเรียน ออกลูกออกผลดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปคนดูนะครับ นี่ครับ น้ำหมัก มีอะไรบ้างครับในน้ำหมัก นี่ครับเป็นสูตรของที่นี่เลยนะครับผมนี่ ครับมันก็จะเป็นออก นี่ครับใส่กากน้ำตาลก็จะเป็นสีนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับสามารถตักไปราดได้เลยนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นสี ขุ่นๆใสๆสีน้ำตาลนิดนึงนะครับนี่ครับ นี่ครับผม สามารถเอาราดโคนทุเรียนได้เลยนะครับนี่ครับ ปิดไปก่อนนะครับผมนี่ครับคือสูตรที่ทำให้ทุเรียนออกลูก เต็ม